สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดียามเช้าเนาะก็ ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วครับ เอฟ ซี โอ้ อะวันนี้ก็ <coughs> ช่วงเช้าวันนี้นะครับ เอฟ ซี ขึ้นมาทำการหยอดน้ำกรดให้ช่างพงเนาะ น้ำกรดยางพารานะครับนี่ หยอดเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี โอ้ยังหยดอยู่เนาะ ยังไหลอยู่นะครับนี่ ได้เยอะแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะก็อืม ดู อ่าครับก็ไป ขึ้นมาถ่ายคลิปเนาะ หยอดน้ำกรดนะครับ เอฟ ซี หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ขึ้นไปดู ต้นยางพาราเนาะไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกวันนี้ กรีดยาง เมื่อวานนี้ก็กรีดตอนเช้ามามาหยอดน้ำกรดนะครับ เอฟ ซี เนาะ เฮ้ย เหนื่อยครับ เอฟ ซี เดินขึ้นเขา สวนยางช่างพงเนาะ ส่วนสวนยางผม ยังเล็กอยู่นะครับพี่ซี ปีกว่าๆเนาะใกล้จะถึงสองปีแล้ว ปีหน้าครับพี่ซีเนาะถึงสองปี ต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับพี่ซีเนาะ โอ้ยากก็ลก ฮะครับก็ หายหายไปนานนะครับพี่ซีเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับพี่ซี ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู ก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่ซีเนาะนี่ ต้นยางเล็กของผม โน่นนะครับพี่ซี เฮ้ย เนี่ย เพิ่งจะขึ้นนะครับพี่ซีเนาะ เพิ่งจะโตมันรกนะครับพี่ซีมองไม่เห็นเท่าไหร่ ส่วนด้านบนโน้นก็มีนะครับพี่ซีเนาะแปลงเดียว อยู่ที่ภูหลวงนะครับพี่ซีเนาะ โอ้ย ขาย ยางก้นถ้วยก็ ก้นถ้วยก็ไม่ ราคาก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับพี่ซีเนาะงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ย ได้ยี่สิบเก้าบาทเองนะครับพี่ซีเนาะ ยี่สิบเก้ากว่าๆโอ้ ลงแล้วครับพี่ซี ยางพารา ราคายางพารานะครับพี่ซีเนาะ เนี่ย นึกว่า คิดว่านะมันจะขึ้นไป ราคาอย่างที่เขาประกาศเนาะโอ้ ทีนี้ลงริบลิ่วเลยครับพี่ซี จากสามสิบ ลงยี่สิบเก้า แต่ขาย ถ้าขายวิ่งนี่โอ้ไม่เหลืออยู่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดป่ะครับพี่ซีเนาะ โอ้ยลงกลงจริง ๆ ครับพี่ซี ราคายางปีนี้นี่ อยู่ที่สามสิบสูงสามสิบเนาะ <coughs> นะครับก็ ลุ้น นี่ ต้นยางผมนะครับพี่ซีเนาะ ส่วนด้านบนนี่สูงใหญ่แล้วนะครับพี่ซี เฮ้ย ฝนก็ไม่ตกมาใส่นะครับพี่ซีเนาะ ถ้าฝนตกมานี่โอ้ดีใจนะครับพี่ซี ยางช่วงนี้เนาะ กำลัง แตกยอดนะครับพี่ซี กำลังจะแตกยอดแตกยอดเนาะ โอ้ยครับก็เอา ลุ้น อ้าวช่วงนี้ ยังหนาวอยู่นะครับพี่ซี ช่วงนี้ยังเป็นฤดูหนาวอยู่เนาะ หนาวก็ไม่เท่าไหร่ครับพี่ซี <coughs> ขอโทษครับ หนาวก็ไม่เท่าไหร่นะครับพี่ซีเนาะก็กลางวัน แดดร้อน กลางคืนหนาว โอ้ย ก็เป็นไงครับพี่ซีแถว ภาคใต้เนาะ เป็นไงครับพี่ซีฝน น้ำแห้งหรือยังฝนตกน้ำแห้งหรือยังเนาะ ก็ดูข่าวสารเนาะ โอ้ เห็นแล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะครับพี่ซีเนาะดูแถวจังหวัดภูเก็ตนะครับพี่ซี แถวชุมพรเป็นไง ฝนตกหรือเปล่า ถ้างั้นก็ ไล่ฝนมาทางนี้นะครับพี่ซี มาทางบ้านผม มาให้มันตกอยู่ที่บ้านผมดีกว่าเนาะแถวจังหวัดมุกดาหารนะครับพี่ซี เพราะว่า มันไม่มีฝนแล้วครับพี่ซี มันแล้ง ช่วงฤดูหนาวแบบนี้นี่ ยางก็ไม่แตกยอดเนาะ เอาครับก็ นู่นแหละรอดูปีหน้าเนาะฝนจะ ตก เหมือนปีนี้หรือเปล่านะครับพี่ ต้นยางก็ เห็น ขึ้นสูงแล้วล่ะครับพี่ซีเนาะเพราะว่าเดี๋ยว ปีหน้าก็ปล่อย ขึ้นสูงแล้วครับพี่ซีเนาะปีหน้าก็ปล่อยให้แตก กิ่งเนาะ เพราะว่าขึ้นสูงแล้ว โอ้ว่าจะเด็ดยอดนะครับพี่ซีเนาะ จะเด็ดยอดยางก็โอ้ไม่เด็ดแล้วครับพี่ซีไม่ตัดสินใจไม่เด็ดดีกว่าเพราะว่า ปล่อยให้มันสูงเลย ปล่อยให้มันขึ้นสูงสูงเนาะ เพราะว่าเห็นของ ชาวบ้านเนาะ เด็ดแล้วครับพี่ซีตัดยอดออก โอ้เป็นต้นยางเตี้ยนะครับซีต้นยางต่ำเนาะ ดูไม่สวยนะครับพี่ซี โอ้ยนี่บรรยากาศนะครับพี่ซีเนาะ นะตอนช่วงนี้นะครับพี่ซีจะลม ลม ไม่แรงนะครับพี่ซีเนาะลมเย็น หนาว ดวงอาทิตย์นะครับพี่ซี โอ้ย ครับก็มาลุ้น ว่าตอนเย็นนี้จะหนาวหรือเปล่า เอาก็ขอเป็นกำลังใจให้แถว ภาคใต้เนาะ ดูข่าวสารแล้วหนักแล้วครับพี่ซีเนาะเพราะว่า ดูข่าวสารการเมืองแล้วหนักนะครับพี่ซีโอ้ น้ำอยู่ตรง โน้นนะครับ ยังไม่แห้งนะครับพี่ซี ดู โน่น อยู่ด้านล่างโน้นนะครับพี่ซีเนาะโอ้ยสวนยางช่างพง <coughs> วิกที่แล้ว ยางช่างพงนี่นะครับพี่ซีเนาะที่ ที่กรีดนะครับพี่ซีวิกที่แล้วได้สองกระสอบ ยางร้อยหกสิบต้นได้สองกระสอบนะครับพี่ซีโอ้ ถือว่าได้อยู่นะครับพี่ซีเนาะ โอ้ค่ะเป็นยังไงครับพี่ซี ราคายางแถว ภาคใต้ ภาคเหนือเนาะ ภาคอีสานเรานี่แหละครับพี่ซี ราคายางดีหรือเปล่านะครับพี่ซีเนาะนี่อันนี้นี่ ยาง สามสี่สี่มีดนะครับพี่ซี ยางสี่มีด มาครับไปลุ้น ปีนี้ อาทิตย์ต่อ ช่วงกลางเดือนนี้ครับจะลุ้นราคาเท่าไหร่เนาะ ราคายางนะครับพี่ซีเนาะเพราะว่า วิกที่ผ่านมานะครับพี่ซีขายยางก้อนถ้วย ได้แค่ ยี่สิบเก้ากว่าๆนะครับพี่ซีเนาะยี่โลหนึ่งยี่สิบเก้าบาท ลงครับพี่ซี อ่ะก็ยังดีนะครับพี่ซีเนาะ ได้ขายยาง โอ้ย นี่บรรยากาศนะครับพี่ซีเนาะอยู่ที่ไร่ที่สวนนะครับพี่ซี อืมไปครับเดินทาง ขึ้นมาหยอดน้ำกรดนะครับพี่ซีเนาะ ลงไป หารถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะครับพี่ซีเนาะ เดี๋ยว ไปกลับไปทานข้าวทานน้ำเสร็จก็ ไป เอาปุ๋ยเอาฝุ่นเนาะ ฝุ่นไปใส่ สวนยางนะครับพี่ซีเนาะของเท่าแก่นะครับ อยู่ที่บ้านกกอกนะครับพี่ซีเนาะก็ โอ้ ครั้งก่อนก็เอาไปลงนะครับพี่ซีเป็น ขี้วัว ก็แปดสิบกระสอบโอ้ เหลืออีก ยังไม่หมดนะครับพี่ซีเนาะใส่ยังไม่หมดนะยังไม่เสร็จ เหลืออีกสามร้อยสอบ ขี้วัวขี้ไก่ด้วยนะครับพี่ซี เอาครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ